สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะ แต่งเป็น everyday look ได้เลย หลังจากที่เราลงสกินแคร์กับกันแดดแล้วนะคะ เราก็จะลงไพรเมอร์ของ Mille ซองสีส้ม จะลงช่วงหน้าแก้ม คาง จมูก และหน้าผากนะคะ จะลงเพิ่มที่ปีกจมูกนิดนึงนะคะ เพื่อความเนียนของใบหน้า ขั้นตอนต่อไปจะลงเบสสีฟ้านะคะ ของอะไรก็ไม่รู้ซื้อจากเซเว่นเดี๋ยวจะลงขึ้นภาพให้ดู ตัวนี้ทาแล้วจะลดความเหลืองของใบหน้า สำหรับคนที่หน้าไม่ได้เหลืองก็เพิ่มความสว่างของใบหน้าค่ะ ก็อยากให้หน้าสว่างตรงไหนก็แต้มตรงนั้นได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะลง Cushion Skintific กันนะคะ เป็นเบอร์ W01 สำหรับผิวขาวเหลือง ตัวนี้ปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะไม่ drop ระหว่างวัน
Confidence flowing like a summer breeze. Cameras flash, but I'm the lightning. No retakes, this vibe's igniting. Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my
ดูความแตกต่างของการทาและไม่ทานะคะ ต่อไปใช้ Blush Jelly ของ Smooto ค่ะ สีเบอร์ 03 สี First Love ตัวนี้ทาแล้วไม่เป็นคราบค่ะ อยู่ทนทั้งวัน เอา Blush ตัวเดิมมาทาที่เปลือกตาด้วยเพื่อให้ลุคนี้ดูไม่ฉีดเกินไปค่ะ
It's my time, world's my runway. Watch me climb.
ต่อไป Contour ค่ะ อันนี้ใช้จนเย็นแล้วไม่รู้ยี่ห้อเลย แต่เป็นเนื้อลิควิดนะคะ จะลงตรงสันจมูกและกรอบหน้า แล้วใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ เพราะวันนี้รีบมาก แต่ก็ต้องมีโครงหน้าเนอะ
Lights like a city at night. Click, click, pose, yeah, the angle's just right. Glossed Lips, catching the glow. Who's that girl? Oh, I already know.
วนมาเขียนคิ้วกันก่อนนะคะทุกคน เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า วันนี้เขียนคิ้วตามโครงธรรมชาติของเราเลยค่ะ ส่วนตัวเราจะเน้นหางคิ้ว เพราะเป็นคนไม่มีหางคิ้ว
Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb.
พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วมาปัดขนคิ้วกันค่ะ เป็นของ Kathy เหมือนเดิม สีจำไม่ได้นะคะ เพราะซื้อช่วงตอนที่เขาลดแล้วก็ช่วงโปร ส่วนตัวชอบมาก ปัดแล้วคิ้วเรียงสวยอยู่ทนทั้งวัน ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ
In a pastel haze.
มาแต่งตากันต่อนะคะ ใช้ palette ของ ODBO เบอร์ 02 ใช้สี shimmer นะคะ ลงทั่วเปลือกตา
Confidence flowing like a
ต่อไปมาใช้ตลับของ JudyDoll ความจริงเป็นตลับไฮไลท์และ contour ค่ะ ใช้สีสว่างลงใต้ตาเพื่อทำ dolly eye
Vibes igniting. Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling
แต่งไปพะวงไปค่ะ เพราะเจ้าตัวจิ๋ว
Glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb.
วนมาใช้ตลับ ODBO นะคะ สีน้ำตาลเบอร์เข้มที่สุด กรีดอายไลเนอร์ชิดโคนขนตาเลยนะคะ ใช้แปรงตัวเดิมไม่ต้องทับสีเพิ่มนะคะ เขียนลงใต้ตาล่างเพื่อให้ dolly eye ชัดขึ้นค่ะ
Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, watch me
และมาใช้ตลับ JudyDoll เหมือนเดิมนะคะ ที่ไม่ใช่เนื้อ shimmer มาปัดตรงหน้าแก้ม คาง และหน้าผาก และมา contour จมูกต่อนะคะ เพื่อทำให้จมูกดูโด่งขึ้นไปอีก จากที่โด่งแล้วก็โด่งได้อีก มีใครเห็นตัวน้อยของเราบ้างไหมคะ ก็คือแป้งติดบนหัว แวะมาใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนนะคะ พิกัดคอนแทคเลนส์เดี๋ยวลงใต้คลิปนะคะ
Pose, yeah, the angle's just right.
ต่อไปมาดัดขนตาเพื่อให้ขนตางอนนะคะ จะได้ติดขนตากันง่าย
That girl, oh, I already know. Filters off, but I'm still shining. No rewind.
ขนตาปลอมที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นรุ่น Idol Girl เป็นขนตาปลอมที่มีกาวในตัวนะคะ
That frame, I'm feeling divine.
เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก มากรีดอายไลเนอร์กันต่อนะคะ เขียนแค่หางตานะคะ ทับจากอายแชโดว์ที่เราเขียนไป เจ้าตัวป่วนมาแล้ว มากวนอีกแล้ว พอเขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วมาปัดมาสคาร่าใต้ตากันต่อนะคะ มีขนตาข้างบนแล้วข้างล่างจะ drop ไม่ได้ ตัวนี้ใช้ของ Pala นะคะ
Let the moment freeze. Confidence flowing like a summer breeze. Cameras flash, but I'm the lightning. No retakes, this vibe's igniting. Glow up, glow
มา contour กรอบหน้ากันก่อนนะคะ ก็ contour เบาๆจากอันเก่านะคะ
Glow up, glow up, it's my time. World's my runway. Watch me climb.
จะเสร็จแล้วนะคะ มาแต่งตากันต่อ วนมาเติมไฮไลท์กันก่อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องวนไปวนมา ได้เวลาทาลิปแล้วนะคะ ลิปจะใช้เป็นของ Maybelline Super Vinyl น่าจะสี 100 นะคะ จำไม่ได้ เอานิ้วเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพื่อความฟินของขอบปาก ต่อไปมาทาลิปตัวที่2นะคะ ใช้ของ Smooto Jelly นะคะ เป็น CJ1 ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ทาแค่ข้างในปากแล้วก็ข้างบนนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆ Finish look นะคะ ก็แอบเห็นลูกสาวดิฉันอยู่ในเฟรมอีกแล้ว เจ๊แกชอบกล้องนะคะ
Click, click.